พระสมเด็จมีหลายพิมพ์ทรง บางพิมพ์เราก็คุ้นเคยเพราะว่าลงสื่อกันบ่อย แต่บางพิมพ์เราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกันนัก แต่นักสะสมรวมถึงหลายๆบ้านมีเก็บเอาไว้ครับ และหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าเป็นพระที่มาจากที่ไหน พอถามคนขายก็ดูพิมพ์แล้วไม่รู้จัก แย่หน่อยก็ส่องหาตำหนิแล้วตีเก๊เลย เพราะว่าดูธรรมชาติความเก่าไม่ได้ พระสมเด็จมีหลายพิมพ์ แต่ละพิมพ์ก็ไม่ได้มีการสร้างแค่วาระเดียว และหลายพิมพ์ก็ยังมีการสร้างหลายวัดหลายเกจิอีกนะครับ แล้วเราจะวิเคราะห์ได้ยังไง ว่าเป็นพระเครื่องในกลุ่มสมเด็จ มีส่วนผสมของผงวิเศษสมเด็จโต นอกจากดูพุทธศิลป์แล้ว เราจะต้องดูเนื้อ มวลสาร และดูการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามอายุเป็นสำคัญครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ สี่ มีนาได้พระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยม หรือที่เรียกกันว่าพิมพ์หมอนขวาน หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าพิมพ์ฐานหมอน ผ่านมือมาหนึ่งองค์ สภาพใช้ เนื้อเปิด น่าจะพอเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆได้ คลิปนี้เลยนำมาทำคลิปเช็คพระกัน เมื่อประเมินสภาพพระองค์นี้ เป็นพระสภาพผ่านการใช้ติดตัวใส่ตลับเปิดหน้า ไม่ได้เลี่ยมกันน้ำ ด้านหน้ามีคราบความชื้น คราบไข และมีเนื้อกร่อนในหลายๆจุด ส่วนด้านหลังค่อนข้างสมบูรณ์ เราจะมาเช็คพระกันครับ สี่มีนาขอพี่ๆเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์ และฝากแชร์คลิปนี้ให้คนที่ชอบพระเครื่องเหมือนพวกเรากันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นเช็คพระองค์นี้กันที่พุทธศิลป์ครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมทรงหน้าจั่วนะครับมีรูปพระพุทธอยู่ตรงกลางด้านใน เศียรดูกลมใหญ่มีเส้นซุ้มสามเหลี่ยมล้อมรอบ ด้านหลังจะเรียบ พระเครื่องสมเด็จโตพิมพ์สามเหลี่ยม มีอยู่หลายพิมพ์ทรง อย่างเช่นพิมพ์พระนางพญา หรือว่าพิมพ์หน้าบัน อย่ายึดพิมพ์เป็นหลักนะครับ ยิ่งตำหนิพิมพ์ในพระเก่าไม่มีจริงครับ เราจะเช็คพระองค์นี้บนพื้นฐานของธรรมชาติทุกจุด จะต้องผ่านอายุมามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ จุดถัดมาเราจะมาเช็คเนื้อพระกันนะครับ เนื้อพระองค์นี้เป็นพระเนื้อผงผสมผงวิเศษ มวลสาร ตัวประสาน กดพิมพ์ และปล่อยให้องค์พระแห้งตามธรรมชาติ เนื้อพระจึงดูนุ่มนวลตา วรรณะสีเหลืองอมน้ำตาล เนื้อแก่ผงมวลสารไม่มาก เนื้อพระด้านหน้าและตามขอบมีความกร่อนและหดตัว รวมถึงเนื้อเน่าในจุดที่สะสมคราบและความชื้นไว้มากปนกับคราบน้ำมันหรือตัวประสานดูแห้งๆ กระจายอยู่ตามผิวขององค์พระครับ ในการดูพระเนื้อผงเก่าจุดสำคัญจุดแรกที่เราต้องดูก็คือเรื่องของความแห้งครับธรรมชาติของพระเนื้อผงเก่ามองไกลเราจะต้องดูแห้งส่องใกล้จะต้องเห็นความฉ่ำอย่าลืมจุดนี้นะครับเวลาที่พี่ๆเพื่อนๆดูองค์พระพี่ๆเพื่อนๆจะต้องเห็นก่อนเลยนะครับว่ามีความแห้งเกิดขึ้นจากการที่พระผ่านอายุมานานและเมื่อมองดูเนื้อพระแล้วจะต้องดูแล้วนุ่มนวลตาเพราะว่าความแห้งและความนวลเกิดขึ้นจากความร้อนความเย็นและความชื้นที่ระเหยทิ้งคราบสะสมตัวกันเป็นวงจรแบบนี้ทุกวันทุกวันวนมาเป็นร้อยๆปีนะครับในลักษณะของการขึ้นทีละจุดแล้วสะสมตัวกันทำให้เป็นคราบนวลๆครับ หลังจากนั้นก็ส่องดูเนื้อตามจุดเล็กๆเราจะต้องเห็นความฉ่ำตามธรรมชาติที่ยังเกิดขึ้นใหม่ทับซ้อนกับความเก่าตลอดเวลาครับ ความเหี่ยวของเนื้อพระก็เป็นจุดสำคัญในการดูเนื้อพระผงเก่านะครับพระองค์นี้เนื้อดูไม่ยากเพราะเป็นพระเนื้อผิวเปิดเห็นความเหี่ยวของเนื้อพระได้ชัดเจนเนื้อพระผงเก่าจะต้องดูเหี่ยวเป็นหลอนคลื่นไม่เรียบตึงไม่ลื่นมือมีรูพรุนมีรอยยุบรอยแยกเราจะต้องแยกความขรุขระการแต่งคราบโปะออกจากการดูเนื้อเหี่ยวด้วยนะครับดูที่เนื้อพระนะครับไม่ใช่ดูแค่สิ่งที่อยู่บนเนื้อพระเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นพระที่ล้างผิวมาลงรักหรือมีคราบกรุก็ตามเนื้อพระก็ต้องเหี่ยวตามอายุการดูความเหี่ยวของเนื้อพระถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ใช้กล้องกำลังขยายสูงให้ส่องดูเนื้อพระแบบเอียงๆหรือวางองค์พระแนวนอนจะเห็นผิวขององค์พระได้ง่ายขึ้นหาที่สว่างๆหรือส่องใกล้ๆโคมไฟด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องนี้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบล้างพระหรือกำลังคิดว่าจะล้างพระมีหลายๆคนถามมาบ่อยนะครับว่าพระสมเด็จที่ล้างผิวมาจะต้องดูยังไงใช้หลักการเดียวกันครับแต่ลดเรื่องของความแห้งลงแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้อะไรล้างมาด้วยนะครับส่วนตัวอยากแนะนำให้ใช้แค่น้ำอุ่นปัดด้วยพู่กันขนอ่อนๆก็พออย่าใช้พวกสารเคมีแรงๆหรือน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรดผิวพระจะเสียไปนานและกลายเป็นพระแท้ดูยากไปครับจริงๆแล้วพระที่มีคราบกรุหรือพระลงรักมาคราบเก่าและยางรักเก่าถึงอายุไม่ใช่สิ่งที่ดูยากเลยนะครับแต่พระล้างผิวนี่แหละครับที่ดูยากกว่าและคำว่าพระล้างมักจะถูกใช้เป็นข้ออ้างในการขายพระใหม่ที่แต่งผิวมาไม่ได้ว่าเรื่องพระล้างเป็นพระที่ไม่ดีนะครับแค่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆระวังกันนิดหนึ่ง ถัดมาเราจะมาเช็คเรื่องการคลุมผิวหรือว่าแคลไซต์กันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระใช้ ซึ่งพระใช้ส่วนมากจะผ่านความชื้นมามาก การคลุมผิวจะเห็นได้ค่อนข้างชัด จุดแรกที่เราจะหาก็คือตามรอยแยกหรือว่าตามรอยกระเทาะนะครับ เนื่องจากความชื้นในองค์พระจะระเหยออกมาตามรอยแยกมากกว่าตามผิวขององค์พระทั่วๆไปในจุดอื่น ทำให้ตามรอยแยกที่เราเห็นจะมีแคลไซต์เกิดขึ้นมาเชื่อมผิว มีความขรุขระและมีธรรมชาติเกิดขึ้นในร่องแบบสะสมตัวมาเป็นเวลานาน ดังนั้นคราบหรือว่าแคลไซต์ทุกจุดที่เกิดขึ้นจะต้องดูมีมิติ ไม่เป็นคราบแบนๆ แคลไซต์จะต้องมีความฟู มีสูงต่ำ มีความหนาบางและมีสีเข้มอ่อนทับซ้อนกัน คลุมผิวเอาไว้ให้เราเห็น ถ้าเป็นพระใช้งานมาหนัก เราจะดูการคลุมผิวในร่องเป็นสำคัญนะครับ ถัดมาเราจะมาเช็คมวลสารกันครับ มวลสารเป็นหนึ่งในจุดสำคัญมากๆ สำหรับการวิเคราะห์พระสมเด็จที่สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โต เพราะว่าพระเนื้อผงอายุประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีไปจนถึงสองร้อยกว่าปี ไม่ได้มีแค่พระที่สมเด็จโตท่านสร้าง และผสมผงวิเศษที่เป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักหรือมวลสารหลักไว้นะครับ ดังนั้นการดูพระเนื้อผงที่ถึงอายุแล้วดูแค่พิมพ์ ไม่เพียงพอที่จะใช้ศึกษาพระสมเด็จครับ เพราะเป็นการศึกษาแค่พิมพ์พระเท่านั้น สำหรับคนที่ศรัทธาในสมเด็จโต พระพิมพ์ไหนก็ดีทั้งนั้น ถ้าเป็นพระที่ผสมมวลสารที่สมเด็จโตท่านอธิษฐานจิตเอาไว้ นั่นคือถ้าเราไม่ยึดติดในความนิยมของคนอื่นนะครับ เนื้อพระสมเด็จมีเอกลักษณ์ แต่ก็มีหลายเนื้อหลายส่วนผสม ดูลักษณะดูธรรมชาติได้ แต่ยึดตายตัวไม่ได้นะครับ แต่มวลสารโดยเฉพาะผงวิเศษที่สมเด็จโตท่านสร้าง อธิษฐานจิต และผสมรวมลงไปในองค์พระ คือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นพระเครื่องของสมเด็จโต ที่เราจะมองข้ามจุดนี้ไปไม่ได้ครับ สำหรับมวลสารที่พบในพระองค์นี้ จะมีผงวิเศษ มีลักษณะเป็นก้อนมวลสารสีขาวนวลอยู่ในเนื้อพระ มีก้อนแร่สีแดงอมดำ ผงดำหรือว่าผงใบลาน แร่ดอกมะขาม ก้อนแร่สีแดงอมส้มดูลักษณะคล้ายๆสีอิฐ ก้อนผลึกสีแดงอมส้ม หินควอตซ์หรือว่าหินทรายแก้ว มีลักษณะเป็นก้อนแร่สีขาวทั้งใสและขุ่น ก้อนมวลสารทั้งหมดจะต้องดูเหี่ยวกร่อน ดูช้ำ สีไม่สดจนเกินไป มีแคลไซต์คลุมผิว ถ้ามีก้อนมวลสารที่ยุบตัวลงไป ปากขอบจะดูคมๆ และมีความขรุขระ เพราะว่ามีการงอกคลุมผิวบริเวณปากขอบให้เห็นนะครับ พอเป็นพระใช้เนื้อเปิด เราก็จะเห็นธรรมชาติและความหลากหลายเกิดขึ้นการคลุมผิวมีความหนาบาง มีความแห้ง ความนวล และมีความฉ่ำที่เกิดขึ้นใหม่ ทำให้ดูมีมิติเวลาที่เรามองครับ สี่มีนาจะนำรูปเนื้อพระแต่งผิวที่สี่มีนาตรวจแล้วไม่ผ่าน ไม่มีความแห้งและนวล เนื้อตึง ไม่มีมวลสาร ไม่มีผงสมเด็จ คราบไม่มีความทับซ้อนตามอายุ คราบโปะแบนไม่มีมิติไขเป็นไขนอกไม่ใช่ไขใน มาให้ดูกันนิดหน่อยนะครับ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆพอจะแยกธรรมชาติออกได้ ถ้ามีข้อสงสัยในรูปไหน พูดคุยสอบถามกันได้ครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ สิ่งที่อยู่เหนือกว่าพระเครื่อง ก็คือพระธรรมคำสอนจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือสิ่งที่ช่วยให้เราพ้นจากทุกข์ได้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนอิ่มด้วยบุญกุศลคือความสบายใจนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ดูพระได้สนุกขึ้นกันทุกคนครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ แบ่งปันให้คนที่สนใจศึกษาพระเครื่องเหมือนพวกเราเป็นธรรมทานกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ทุกการทักทาย ทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้ พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ